โอ้ย
เอ้ยเอ้ยตัวก็ไม่ใช่เบาๆเนี่ย
โอ้ย โอ้ย แล้วไปติดได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยตายแล้วน่าสงสาร
โอ๊ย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 
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ทุกคนนี่เป็นเรื่องจริงนะคะเต่าของพี่กุ๊กกุ๊กเกือบตาย
เป็นอะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็เต่าอ่ะจู่ๆก็หายออกไปจากกรงที่อยู่เลยค่ะแล้วทุกคนอ่ะก็ร่วมกันตามหาแต่ว่าหารอบบ้านไปชั่วโมงชั่วโมงก็หาไม่เจอถามกิกกี้กิกกี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
โอ้จะไปรู้เรื่องอะไรไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ย โอ้ยกิกกี้นะพูดก็ไม่ได้สักทีรู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องบอกให้ดูเต่าก็ไม่ดู ตอนแรกนะคะเราอ่ะก็นึกว่าเต่าอ่ะเปิดประตูออกบ้านไปเราก็ดูกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งก็ไม่เจออะไร
นั่นน่ะสิ
แสดงว่าเต่าอ่ะก็ไม่ได้ออกไป อืมเออรู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าเรานะคะได้ไปตามหาหลังบ้านนะคะตรงที่มี กาวดักหนูอยู่
ปรากฏว่าเจอหนูใช่ไหมพี่กุ๊กกุ๊ก
เจอเต่า
เจอเต่าตรงไหน
จากคลิปนี้ค่ะ ทุกคนนี่พี่กุ๊กกุ๊กเจอเต่าแล้วนะคะตอนแรกคิดว่าหายไปไหนดูดิ ติดกาวดักหนูนี่มันเป็นเรื่องจริงเลยนะเดี๋ยวเราแกะออกก่อน
ขี้แตกเลยเนี่ย
โอ้ยขี้แตกนะ
ขี้แตก ขี้แตก
เอ้ย
โอ้ย
ขี้แตน
กดได้
ดึงดึงดึง
เออ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยตัวก็ไม่ใช่เบาๆเนี่ย
โอ้ย โอ้ย แล้วไปติดได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยตายแล้วน่าสงสาร
โอ๊ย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 
โอ้ยเดี๋ยวต้อง
โอ้ย
เอาน้ำสบู่มาอาบน้ำให้เนี่ย
โอ้ยเป็นยังไงบ้างสุกัส
อ๋อ
โอ้ยร้องไห้หมดแล้ว
เดี๋ยวดูใต้ท้องดูใต้ท้อง
โอ้
เอ้ย
อ
โอ้
ี
แม่จะทำความสะอาดยังไงเนี่ยอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำเดี๋ยว
จะอาบน้ำดูหน้าเขาสิ
ดูถูถู
บวมหมดแล้วอะ
ไม่อยาก ไม่อยากให้มันเอาขาเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วกาวมันเข้าไปข้างใน ไม่อยาก
ถ้าทุกคนสังเกตนะคะเต่าอ่ะมีขี้ออกมาด้วยอ่ะเขาอ่ะต้องกลัวมากๆแน่เลยอ่ะเดี๋ยววันเนี้ยเราต้องปลอบใจเต่าหน่อยเนาะอ่าใช่ไหม
กลายเป็นกลายเป็นกาวดักเต่าซะงั้นพี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่ เราอ่ะเลยต้องเอาเต่าอ่ะอาบน้ำล้างตัวค่ะนี่เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาล้างคราบกาวที่อยู่ในตัวเต่าถ้าล้างไม่ออกเนี่ยเต่าจะต้องตาย
โอ้ย ติดเชื้อขึ้นมายุ่งเลยนะเนี่ย
โอเคเรามารีบล้างดีกว่าไปไปหาเต่ากันก่อน หัวเราะอะไรเรา
A few moments later.
นี่
โอ้
โอ้ย
เมื่อก่อนตัวนิดเดียวเอง
ใช่ตอนนี้นะโตไวแล้วก็ดื้อมากๆเลยค่ะไปเดี๋ยวเราเขาไปอาบน้ำล้างตัวก่อนนะไม่งั้นเขาเหนียวเหนอะหนะทั้งวันทั้งคืนแน่ ไปเอ้ย เอ้ย โอ้ยทุกคนดูดิใต้นี้นะคะ มีแต่กาวดักหนูอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นนะที่ดึงออกมานะโอ้โหกาวดักหนูอ่ะโอ้เยอะมากอ่ะ
อืม
โอ้ยน่าสงสารมากเลยสงสัยเขาว่าจะต้องคันมากๆ
แล้วให้ใครช่วยนะพี่กุ๊ก
ให้ใครช่วยเหรอคะ
อืม
ก็พี่แสงหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มาแล้ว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  นี่เอาไป
ฮะ
อุปกรณ์ที่ให้ตามหาไง
เฮ้ยกูบอกให้เอาแค่ผ้ากับสเตย์คลีนมาค่ะเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเปล่าก่อนเรานี่มาทำไมสกอตไบรท์เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยแต่กาวมันแน่นมากเลยนะผ้าคงไม่ออกอ่ะนึกว่าเอาผ้ามาเช็ดตัวเฉยๆหรือไม่ก็ใช้แปรงก็ได้เนี่ยขัดไปเลยนี่
เฮ้ย
สะอาดแน่นอนกาวก็หลุด
เฮ้ย มันจะรุนแรงไปหรือเปล่าคะ
โอ้ยแต่กระดองแข็งนะ
เอ้ยไม่ได้พี่แสงต้องทำเบาๆกับน้องหน่อย
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ออกเลยอะ
เอา ขัดทรายออกเบาๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอาแป้งขัดทรายออกเบาๆ
หลุด อุ้ยขนาดแปรงยังไม่ออกเลย
นั่นน่ะดีดูสิกาวเหนียวมากอะ ดูดิ เฮ้ย ทุกคน วิธีเนี่ยไม่ได้ผลแล้วนะคะเฮ้ยพี่แสงต้องระวังนะคะการที่เราอะหงายเต่าอะเพราะว่าเต่าอะอาจจะแบบปอดกดทับได้อะเคยไปอ่านสารคดีมานะคะ
โอ้ยดูก่อน
นี่นะ
รีบวางรีบวาง
เออโอเคอ่ะอ่ะตรงๆนิดนึงโอเคต่อไปเราก็นี่เอา Stay Clean นะคะเพราะว่ามันจะจะกำจัดคราบกาวได้ดีมาก
โอ้โหติดมือแล้ว อือ อิวส์
อือหือ เอา Stay Clean ออกมาแล้วก็ขัดตัว เต่า จะออกไหมเนี่ย
อุ้ย
หมักไว้ก่อน
A few moments later.
ทุกคน หลังจากนี้นะคะเราก็ตัดสินใจใช้แปรงขัด
ตรงมุมนี้มุมนี้
เฮ้ยเหมือนจะออกเยอะขึ้น
ออกง่ายกว่าเยอะเลย
ขอโทษนะน้องเตา เธอดื้อเองนะเนี่ย อ่ะ โอเคเราจะล้างแล้วนะคะ
ง่ายเลย
อุ้ยดูดิออกจริงๆด้วย
โอ้ย ขัดอีกนิดขัดอีกนิดอุ้ยอุ้ยปุ๊บ หนาวไหมเนี่ยอาบน้ำเนี่ย
กลับด้านกลับด้าน
อือหือ โอเคลงก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะมาอาบน้ำเต่ากันดีกว่าค่ะ
ต่อไป
ไป
โอ๊ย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 อย่าหนีอย่าหนี
ทุกคนตั้งแต่พี่กุ๊กกุ๊กนะคะรับเต่าตัวนี้มาเลี้ยงนะคะเราอะไม่เคยอาบน้ำเขาเลยเดี๋ยวเราอะจะมาอาบน้ำเต่าครั้งแรกกัน อันดับแรกนะคะเราก็เอา ฟองใส่นี้ ฟูฟู
ก็ขัดไปเลย
แล้วก็ขัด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 
โอ๊ยโอ๊ย
นี้
หุย ต้องจับหนีตลอดเลยอะ
ขัดขัดขัดเธอไม่เคยอาบน้ำเลยเนี่ย
ดูมือเธอสิ
เธออายุหลายปีแล้วนะ อืม อืม นี่ อาจจะหนีละ หนีละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้ายอย่าอย่าหมุนมากพี่แสง
มันลื่นมันลื่น
อ่ะโอเค
เอาหัวเข้าไปก่อน
เอาเก็บหัวก่อนนะ อ่ะ
ล้างตูดล้างตูด
ล้างตูด
โอ้ยตาติดมือ
อ่ะ โอเค
หนึ่ง two three
เรียบร้อยเย้ ดีใจไหม โอเคไปไปเก็บเลยพี่แสงให้ทุกคนน้องเต่าอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนไม่เคยติดคราบกาวมาก่อนเลยงั้นวันนี้พี่กุ๊กกุ๊กก็ไปแล้วนะคะอุทาหรณ์นะคะถ้าใครอ่ะเอากาวดักหนูอ่ะไว้ข้างล่างนะคะระวังที่จะมีสัตว์เลี้ยงเข้าไปติดนะแล้วจะล้างออกยากแบบนี้วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เหนียวมือมากเลย